อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายพี่ๆหน่อยลูก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนแม่ลูกจะมาแชร์โมเมนต์สุดพิเศษที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ ตามไปดูกันค่ะ <laughs> มาเร็วพี่ๆมารอแล้ว เพิ่งพาลาลินไปเล่นนอกบ้านมาค่ะ คนนี้แกชอบเล่นนอกบ้านมากไปสายกิจกรรมนะคะ สนุกไหมคะ
ค่ะ
<laughs> เล่นอะไรบ้างคะเมื่อกี้
เล่นเล่นตัดจักรยาน
ปั่นจักรยาน อย่างนี้อย่างนี้เลยอะคะ
อ่ะ
วิถีเด็กซนค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องหนูกันดีกว่าลูก ไปเลย แอบขอเล่าก่อนนะคะ ว่าก่อนที่จะมีลูกเนี่ยเนยใช้ชีวิตแบบสุดมาก เรียกว่ารับงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่างานแสดงของเราเนี่ยต้องใช้ความสวยเป็นหลักค่ะ แต่พอมีลูกมันไม่ใช่แค่การดูแลตัวเราเองแล้วล่ะค่ะ มันทำให้เราอยากเพิ่มการปกป้อง แล้วก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ ไปลูกไป เดี๋ยวเราสองคนนะคะ จะพาไปดูโมเมนต์สุดพิเศษของเราสองคนกัน ขอเราเตรียมตัวสักครู่นะคะ
แอบดูนะ
ผิดเลย นี่คือโมเมนต์สุดพิเศษของเราสองคนค่ะ คือทุกวันที่เนยกับลลินได้อาบน้ำด้วยกัน ก็เหมือนได้ดูแลและปกป้องเขาไปด้วย เนยให้ความสำคัญกับเวลานี้มากเลยค่ะ และนี่คือ เดทตอล ออนเซ็น แอคทีฟ โบทานี่ ตัวเชื่อมโมเมนต์พิเศษพิเศษของเราสองคนค่ะ
หอมมากค่ะ
คือเนยชอบมาก เพราะขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้าน อาบให้ลลินก็ได้ ช่วยลดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมได้ดูแลตัวเองด้วย ได้ใช้เวลาด้วยกัน แถมมีความสุขมากขึ้น ใครอยากมีโมเมนต์ดีๆเหมือนเนยกับลลิน แนะนำเลยค่ะ